สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับผมพี่นาย KORAT อีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เกมอา Roblox นะครับทุกคน map นี้เป็น map นักมวยนะครับพี่ไม่เคยเล่น map นี้มาดูกันว่า map นี้มันจะโหดและมันขนาดไหนนะครับทุกคนมาดู ตอนนี้คืออะไร อ้าวมาถึงได้ชกเลยว่ะทุกคนมาถึงพี่ได้คู่เลยว่ะ มาดิ มาดูกันทุกคน ยังไง รอบหนึ่ง ยังไงมาดิมาดิเป็นมวยนะเว้ยมาดิมาดิ มาดิทุกคนมาเอาโดนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ยโดนว่ะทุกคนเอ้ยโดนยังไงวะทุกคน ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวเอ้ย มาดิมาดิอือหือไอ้มนุษย์เขียว ไอ้มนุษย์เขียวเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเหนื่อยเลยทุกคนเฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไง กูต้องกดอะไรวะ <laughs> ต้องกดอะไรวะทุกคน เดี๋ยวก่อน ยังไง ยังไงวะ เดี๋ยว มันบวกพลังเหรอแล้วเราบวกได้ไหมเอาโดนอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอืไม่ได้ชกเลยกูไม่ได้ชกเลย ให้กูชกบ้างอ้าวไอ้นั่นขึ้นมาได้ไงอ๋อหลบอย่างนี้หมอดิหมอดิ ยังไง อ้าว ใครเป็นไร ไหนอ้าวพี่ดาวอ่ะทุกคน <laughs> อะไรวะ เดี๋ยว โอ้โหยกแรกเราน็อกนะครับทุกคน ใจเย็นโอ้โห <laughs> เอ้ยยังไม่ได้ตั้งหลักเลยทุกคนโอ้ยตายละเดี๋ยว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 ใจเย็นดิมาดิมาดิอืมให้ตั้งหลักก่อนดิเพื่อนใจเย็นใจเย็น มึงยังไงยังไงวะทุกคนอีกแล้ว ยังไง โอ้โหหลับอีกแล้วทุกคน อะไรวะ ทำไมมันหลับง่ายจังวะทำไมพี่ชกมันไม่ได้วะมา จริงจังดูกันเลยดูกันเลยเปิดมาเปิดมาใส่เลยมาดิมาดิต่อยว่าวต่อยว่าวโยกแม่งโดนอีกแยะ ต่อยใครวะ มาดิมาดิ มามาดิมาดิโอ้โหพลังอืออือยังไง กูจะหลับอีกแล้วทุกคน โอ้โหไม่ไหววะทุกคนอะไรวะเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราต้องไปหา มันจะต้องมีนวมแน่เลยทุกคนมันจะต้องมีให้ซื้อนวมแน่เลย แต่ว่าตอนนี้พี่มีเท่าไหร่ไหนเงินพี่มันดูตรงไหนวะโอ้พี่มีแค่ห้าสิบห้าบาทเองว่ะทุกคน ห้าสิบห้าบาทไปทำอะไรได้บ้างวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยังไงวะ หรือจะไปชกมันเลย ฮะ อันนี้คืออะไร อะไรทุกคน ไหนใครเคยเล่นแมปนี้บ้างวะ เฮ้ย ยังไงอะ เดี๋ยววิ่งหาของก่อนทุกคน เราต้องทำยังไงถึงจะได้เงิน หรือว่าเราจะต้องชกหรือว่าทุกคนแพ้หรือชนะเราก็ได้เงินอย่างเงี้ยนี่ไงนวมพี่ว่าแล้ว นวมต้องซื้อครับทุกคนโอ้โหเราไม่มีเงิน เรามีแค่ห้าสิบห้าบาทครับทุกคนเราซื้อไม่ได้วะ อือหือเดี๋ยวก่อนนะ พี่ไม่ใช่สายเติมอ่ะน้องพี่สายฟรีแต่ตอนนี้พี่สายฟรีพี่จะไปเอานวมมาจากไหนวะ พี่ว่ามันจะต้องมียิม แน่นอนนี่ไงทักษะ มีทักษะมีนวมพี่ว่าและท่าทางแล้วพวกหมัดออกการออกหมัดออกอะไรเนี่ยพี่ว่า มีแน่ มีให้เราอัพแน่แต่วันนี้เราเพิ่งเล่นครับทุกคนเราจะต้องเก็บเหรียญก่อน ต้องทำยังไงวะเดี๋ยวกันนะอันนี้อะไรเอ่ย พี่ว่ามันต้องเก็บเหรียญโอ้โหดูนวมแต่ละสีด้วยทุกคน เราอาจจะต้องชกกว่าทุกคนชกไปเรื่อยๆก่อน ใช่ไหมวะ เราจะเจอคนอ่อนไหมวะทุกคน ไปเดี๋ยวเราลองไปเปิดก่อนเลย ยังไงดีอ้าวคนไปไหนหมดวะเดี๋ยว คนไปไหนหมดวะทุกคน นี่ไงเขากำลังชกกันอยู่ข้างบนเราขึ้นไปแจมได้ปะวะ <laughs> ขึ้นไปแจมได้ไหม ยังไง โอ้โหดูสเต็ป ตอนนี้เรายังไม่รู้นะพี่ยังไม่รู้เลยว่าปุ่มเอ่อหลอกอะไรยังไงกูเปิดก่อนเลยมากูเห็นหน้าใครกูเปิดก่อนมาดิมาดิมาดิ <laughs> กูเปิดก่อนเปิดก่อนมึงหลับไปดิหลับดิหลับไหมหลับไหมทุกคนมันหลับไหมมันหลับไหมให้กูเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยพี่เหนื่อยว่ะทุกคนไอ้อะไรวะ กูเปิดก่อนแต่กูจะหลับ อย่านานไงโอ้โหกูเปิดก่อนแต่พี่หลับว่ะทุกคน <laughs> อะไรวะ เอ้ยสู้ใครไม่ได้เลยเหรอ ยังไง เดี๋ยวลองลองอีกไหมทุกคน ลองอีกไหม ลอง <laughs> ลองลองอีกมาดิมาดิได้ไหมคนนี้มึงได้ไหมมาดินี่ต่อยด้านหลังกูเก่งด้านหลังมาดิมาดิยังไงหน้ามันหงายวะทุกคน อีกแล้วกูเหนื่อยอีกแล้วแล้วมันต้องกดปุ่มไหนวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต้องกดยังไงวะ เฮ้ยกูเหนื่อยวะเฮ้ยเฮ้ยพี่เหนื่อยวะทุกคน เฮ้ยแต่มันก็ไม่เข้าอ่ะ อ้าว เราขึ้นสังเวียนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> ฮะ เดี๋ยว โหแบบนี้ไม่มีใครเล่นนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาลองก่อน วันนี้มาลองก่อนมามาดิโอ้โหแม่งเดินใส่พี่เลยว่ะมาดิมาดิเดินใส่พี่เลยเหรอน้องมึงเดินใส่พี่เหรอน้องยังไง อือีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วฟื้นเพื่อนมึงฟื้นมันกดปุ่มไหนฟื้นมึงฟื้นเพื่อนนั่นกูหลับอีกแล้ว <laughs> โอ้โหอะไรวะ โอ้โหดูดูสภาพ หลับ จะรั่วแม่งเดินใส่อีกแล้วทุกคน โอ้มันเดินใส่พี่ไม่ยั้งเลยว่ะเฮ้ย มันต้องปุ่มไหนวะ ทำไมเราชกมันพลังมันลดนิดเดียวแต่มันชกเราพลังมันเราลดเยอะจังเลยวะทุกคน หรือว่ามันมีแต่ตัวที่ up skill มาแล้วกูหลับอีกแล้ว ยังไงวะทุกคน พี่ว่าต้องใช่ดูสภาพพี่ดิ ยกสามพี่ก็ว่าสู้ไม่ได้หรอก โหดูมันเดินใส่เลยว่ะเดินใส่พี่เหรอเดินใส่มาสู้สุดตัวกูสู้สุดตัวมาดิมาดิกูสู้สุดตัวมาดิ สู้สุดตัวว่ะทุกคนเหนื่อยอีกแล้ว เราต้องไปซ้อมก่อนว่ะใช่ไหม หรือว่าเราจะชกเก็บตังค์ก่อนวะมาสู้ก่อนตอนนี้ก็สู้ก่อนมา เราจะต้อง เก็บตังค์ก่อน อือ ไม่ไหวครับทุกคนแม่งไม่ไหวจริงว่ะ ไม่ไหวเขาตึงเกิน เรายังเป็นไก่อ่อนอยู่อ่ะ <laughs> ไก่อ่อนสู้ไม่ได้ พี่ว่ามันจะต้องมีซ้อมซ้อมระบบหายใจซ้อมไม่ให้เหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมี skill ให้ up ว่ะ มากูเจอใครกูซัดมาดิ มาดิ เจอใครกูซัดไหน เฮ้ยตัวเติมเหรอ เฮ้ยมึงเติมเหรอมึงเติมเหรอนี่ตัวเติมเหรอตัวเติมเหรอตัวเติมเติมมากูอยากเจอตัวเติมไหน ไหน อ้าวมันเปลี่ยนคนเหรอวะ มากูต่อยมั่วกูต่อยมั่วมาดิมาดิกูเหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วทุกคนอะไรวะ โอ้โห ดูดิถอยถอยเดี๋ยวเราต้องอ๋อเราต้องศึกษาตอนนี้นะทุกคน อันนี้ถอย ถอยเพื่อบวกพลังอ๋อถ้าเราแช่ไว้ บล็อกค้างไว้บวกพลังชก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  กูจะซัดใครล่วงได้สักคนไหมวะเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่าลุมเอ้ย เออช่วยลุมมันเออจังหวะนี้พี่บวกพลังก่อน มามาลุมมันลุมมันเอากูต่อยมั่วกูต่อยมั่ว <laughs> ไอ้พี่ต่อยมั่ววะทุกคน เอาแล้วไง ยังไง ยังไง มึงอึดเกินโอ้โห อ๋อมันล่วงแล้วทุกคนเมื่อกี้มันล่วงมันล่วงแล้วมันลุก โอ้ถ้าข้างล่างไม่มีผลอ่ะอย่างน้อยๆกูได้หนึ่งคนเหรอวะ <laughs> โอ้โหอ้าวกูดับ <laughs> สู้ไม่ได้ว่ะ โอ้โหดูสภาพเหมือนขี้เลย <laughs> เออ ใครรู้บ้างว่าพี่อยากเป็นเบอร์หนึ่งแมปนี้วะ อือหือเปิดมาดิโอ้โหมันยืนให้พี่ชกเลยเอาแล้วมันหายไปไหนมันออกจากเกมหรือเปล่าวะ อะโดจะตึงสักหน่อยออกจากเกมเฉย ไปต่อเราหาต่อมา ใครก็ได้จังหวะนี้ เพราะกูสู้ใครไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ใครก็ได้จังหวะนี้ มามาดิมาดิขอแจมขอแจมด้วยพี่ขอแจมด้วยน้องพี่ขอแจมเอาแล้วอีกแล้วพี่เหนื่อยอีกแล้วโอ้โหดีนั่นไปทางนู้นโอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูพักแป๊บมาไอ้นี่สายเติมโอ้โหมีมังกรที่ไหลแม่งโคตรตึงมามึงตึงวิ่งหนีไปดิเฮ้ยพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มาดิ ยังไงวะ มา <laughs> มันตึงทุกคน ทุกคนมันตึง ยี่วิ่งหนีไหน วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอไอหัวมังกรหัวมังกรกูเหนื่อยหัวมังกรเดี๋ยวหัวมังกรกูอิฟก่อนกูอิฟก่อน กูขอเวลานอกกูขอไอ้นี่มาจากไหนแม่งแจมกูอีกไอ้นี่หัวน้ำแข็งหรือเปล่าเนี่ยหัวน้ำแข็งไอ้เหี้ยกูเหนื่อยแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นให้กูหายใจก่อนกูหายใจไม่ทัน หายใจไม่ทัน ว้า ไอ้วะ โอ้โหใครใครเป็นใครไม่รู้คนตอนนี้กูมั่วไปหมดแล้วโอ้โหแบบนี้ตะลุมตุมบอลเฮ้ย เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแป๊บ พี่เหนื่อยแป๊บน้องแต่พี่พร้อมแล้วมึงมา อะไรวะปล่อยสองหมัดกูเหนื่อยอีกแล้ว มาดิมาดิแม่งปล่อยสองหมัดแม่งเหนื่อยอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหมึงเหนื่อยง่ายจัดเพื่อนมึงเหนื่อยใจจัดเอาแย่กู โหกูจะล่วงไหมเนี่ยเลือดพี่เหลือครึ่งครึ่งเดียว ไอ้ดันวิ่งหนีครับทุกคนโอ้โห มึงป๊อตว่ามึงไม่ยอมให้ล่วงเหรอมามา มาดิมาดิดีว่ะเฮ้ยเลือดเขาเยอะกว่าผมว่ะ เฮ้ย อ้าวไอหัวทองโอ้โหมึงเอาเปรียบเดี๋ยวเลือดกูเหลือครึ่งเดียวโอ้โหเดี๋ยวแม่งสู้ได้ไหมแต่กูสู้สุดใจมาดิสู้สุดใจมาดิโอ้โหกูโดนพี่โดนอย่างเดียวเลยทุกคนโอ้โหหน้าหงายหน้าหงายโอ้โหแล้วก็หลับ <laughs> ตามสภาพ โอ้ยโอ้โหดูสภาพ <laughs> โอ้ย เหนื่อยว่ะ กูเหนื่อยว่ะมาแต่กูไม่หยุดมากูเหนื่อยแต่กูไม่หยุดมาดิมึงสุดไปดิไอหัวทองมากูต่อเลยมาพร้อมพร้อมถอยเหรอมาใครก็ได้ร่างกายพร้อมปะทะมาใครก็ได้ใครก็ได้มาดิ ยังไงโอ้โหพี่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนอือหือให้เลือดสูสีสูสีคู่นี้สูสี สูสีสูสีมาดิสูสีสูสีไหมทุกคนสูสีไปดิมาดิสูสีไหม คู่นี้สูสีไหม สูสีไหม มาดิโอ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอยแป๊บ ถอยแป๊บกูโดน <laughs> ถอยแป๊บกูโดนไอ้เหี้ยกูเหนื่อย เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เหี้ยเพื่อนมาแจมเดี๋ยวมึงมามึงมาทุกคนมึงมาโอ้โหไอ้มึงคิดจะสองหนึ่งเหรอสามหนึ่งเหรอไอ้นี่มายืนทำไมเดี๋ยวมึงอย่าลอยหลังกูมาเอาไอ้นี่ก่อนโอ้ยเลือดมันเยอะกว่าพี่ว่ะทุกคนเอาแล้วกูโดนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันใช่คนแรกที่เราชกด้วยไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเป็นกูโดน เฮ้ยเลือดมันไม่สูสีโอ้โหตอนแรกเลือดมันสูสีนี่เลือดมันเต็มหลอดผมว่าพี่ว่าไม่ใช่ว่ะ เอาแล้วกูเหนื่อยอีกแล้วกู โอ้ยกูเหนื่อยจัด โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคลิปหน้าเดี๋ยวกูไป up skill มาเดี๋ยวมึงรู้เรื่อง คลิปนี้กูมาเป็นหมูก่อนแล้วกัน มา เป็นหมูก่อนคลิปนี้ขอเป็นหมูอืมมึงมากี่คนมึงจัดมามึงมาให้หมด มึงมาให้หมดแม่งไอ้กูถอยเหนื่อย ใครก็ได้ช่วยกูที ใครก็ได้ช่วยกูทีนี่ใครก็ได้ช่วยกูทีใครก็ได้โอ้โหพี่โดนหน้าหลัง พี่โดนหน้าหลัง อีอือกูยังไม่ได้ปล่อยพลังพิเศษสักทีเลย แม่งไม่เต็มหลอดสักทีกูหลับตลอด <laughs> พลังพิเศษกูยังไม่ได้ปล่อยเลยกูหลับก่อนตลอดเลย มา เพื่อนๆเห็นไอ้นี่ไหม เนี่ยตอนนี้มัน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะถ้ามันเต็มหลอดเราจะได้หมัดพิเศษเว้ย มาดิ ไหนอะ ถอยก่อนถอยก่อนเอาติดติดติดกูติดเวทีมาติดเวทีเหรอมึงดันกูติดเวทีเหรอมึงดันเหรอมึงดันเหรอแม่งกูเหนื่อยอีกแล้วอ่ะกูขึ้นเวทีอีกแล้ว ยังไงวะทุกคนมันจับคู่ยังไงวะทำไมมันจับคู่ง่ายจังวะ มายกแรกเจอกัน มา อืมอืมอืม อืมรัวเป็นชุดเป็นชุดมึงเจอชุดใหญ่มึงเจอชุดใหญ่มึงเจอชุดใหญ่โอ๊ยแต่ทำไมเลือดพี่ลดมากกว่ามันวะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เราโดนว่ะทุกคนถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหถอยก่อนอืมบอกเลยแป๊บมามึงมามึงมาโยกไม่ได้แล้ววะโยกแม่งเอ้ยแม่งโดนอีกแยะแม่งโดนทุกหมัด <laughs> เหมือนจะโยกได้แต่โดนทุกหมัดว่ะทุกคน อืมนี่ดู step ดู step นี่ดู step ก่อนนี่ไม่โดนโดนละกูโดนโอ้กูโดนไหมกูโดนบ้างเอากูหน้าหงายกูหน้าหงาย <laughs> โอ้โห กูหน้าหงาย เดี๋ยวเดี๋ยวหมัดมึงหนักเกิน มา โอ้โหยังไม่ได้โชว์ skill เลยแม่งกูเหนื่อยอีกแล้วโอ้เนี่ยพอกูจะต่อยแม่งก็สวนคืนแม่งแม่นกว่าพี่อีกว่ะ นี่ดู step ถอยมึงดู step ถอยนี่ดู step ถอย ดู step ถอย มึงรู้จัก step ถอยไหมอ้าวร่วง <laughs> ถอยไปถอยมากูร่วงไอ้เหี้ยไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นี่กูร่วงเป็นขี้เลย <laughs> มายกสองทุกคน มันมาละมาใส่นะใส่มาดิมาดินี่ดู step การโยกดู step การโยกยังไงนี่ดูดิกูดไปดิกูไปดิมาดิมาดิมาดิทุกคนโอ้โห สูสีสูสีสูสีแต่กูจะหมดหลอดแล้วสูสี สูสีแต่จะหมดหลอดแล้วแม่งบวกแป๊บเดี๋ยวเพื่อนมึงใจเย็น เพื่อนมึงใจเย็นเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนแม่งเพื่อนแม่งไม่ถอยให้พี่เลยว่ะไอ้ห่ามึงไม่ถอยให้กูเลย เออมึงถอยก่อนให้กูหายใจบ้างมึงให้กูหายใจบ้าง <laughs> มันไม่ถอยว่ะทุกคนเชี่ยมึงมึงตึงเกินกูเพิ่งหัดเล่นมึงใจเย็น เดี๋ยวกูไปตึงมาก่อนแม่งกูจะหมดหลอดแล้วกูจะหมดหลอดแล้วมึงใจเย็นให้กูพักก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวให้กูพักก่อนเชี่ยกูจะหลับ <laughs> กูจะหลับมึงใจเย็นเดี๋ยวโอ้โห กูบอกว่าใจเย็นกูจะหลับแล้ว ดูดิทุกคนสภาพแม่งไม่ใช่นักมวยหรอกนักอะไรก็ไม่รู้แหละมา โอ้โหดู step มันโอ้โหดูเขาเป็นมวยอะทุกคนโอ้โหมันเข้ามาแยบก่อน หลบได้วะหลบได้วะมา หลบได้ไหมหลบได้ไหมแม่งจนมุมเดี๋ยวพี่จนมุมเมื่อกี้พี่ปล่อยท่าไม่ตายออกไปแม่งแต่ไม่โดน <laughs> ทุกคนเห็นไหมมองทันไหม แม่งอัดมุมพี่ มึงอัดกูเป็นขี้เลย มึงอัดกูเป็นขี้เลยเหรอ มึงใจเย็น กูบวกแป๊บ แม่งแป๊บเดียวเลือดกูจะหมดอีกแล้ว โอ้โหแล้วแม่งไม่ถอยเลยมึงถอยก่อนโอ้โหมึงแยบแยบมาเรื่อยเลย มึงใจเย็นดิเพื่อนโอ้โหดูมึงแยบแยบจนเลือดกูจะหมดแล้วเนี่ย มึงให้โอกาสกูหายใจบ้าง ขอสักหมัดดิ กูหมั่นเขี้ยว <laughs> กูไม่ได้ชกเออเป็นไงไม่ชกแล้วหลับเอง <laughs> ได้ชกแล้วหลับเองว่ะทุกคนโอ้โห ทำไมมึงตึงอย่างนี้วะกูถามจริง โอ้โหทุกคนพี่แม่งท้อเลยว่ะ พี่แม่งท้อเลยว่ะเอาอีกไหม เอาอีกไหมทุกคนแม่งท้อว่ะ สู้ใครไม่ได้เลย ตอนนี้พี่มีเงินอยู่เท่าไหร่วะทุกคนอ๋อเจ็ดสิบห้าบาทจากห้าสิบห้าเจ็ดสิบห้าพี่ได้ยี่สิบบาทมา แสดงว่าการชกหนึ่งครั้งเรามีสิทธิ์ได้เงินทุกคนมาเราต้องชกแม่งจะแพ้หรือชนะกูก็จะชก <laughs> มายกแรก มากูขอใส่สุดตัว ใส่สุดตัวมาทุกคนใส่สุดตัวใส่สุดตัวมาดิมาดิ มาดิใครโดนอะไรวะกูเหนื่อยเร็วจังทุกคนดูดิ พี่แม่งเหนื่อยเร็วจัด เอ้ย โอ้โห ดูแล้วมันชกไม่เลี้ยงกูเลยโอ้โหหน้าหงาย หน้าหงายอีกแล้ว อือหือ ยังไง อือหืออือหือโดนอย่างเดียวกูโดนกูโดนนี่กูตั้งการ์ดแล้วนะเว้ยเฮ้ยโอ้โหกูโดนจนหลับแม่งการ์ดก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะไรวะ มา ยกสอง อือหือดูดู มันเดินใส่พี่อย่างเดียวว่ะทุกคนโอ้โหรัวมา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 ขอลูกบ้า ขอลูกมั่วลูกมั่วช่วยพี่ด้วยลูกมั่วมึงต้องมั่วมั่วอือหือกูหายใจไม่ทันอีกแล้วกูเหนื่อยอีกแล้ว ทำไมวะทุกคนมันต้อง step ไหนวะพี่ว่ามันต้องไป up skill แน่เลยมันต้องไป up ก่อน ถ้าไม่ up ไม่ไหวมันสู้ใครไม่ได้หรอกดูทรงแล้ว แต่เราก็ต้องหาเงินจากการชกเปล่าวะดูดิสู้ไม่ไหวแม่งต่อยสองหมัดแม่งเหนื่อยแล้ว อะไรวะ อืมมึงก็เก่งกับกูแหละดูดิแม่งยับไม่ปล่อยเลยกูขอบวกแป๊บเดี๋ยวใจเย็น ตั้งการแช่ไว้มันช่วยอะไรไหมวะทุกคนเดี๋ยวดูเลือดก่อน เอ้ย มันต่อยไม่ร่วงเหรอวะเดี๋ยวนะเอ้ยโอ้โหสะเทือนคือเก่าแว้งเอาจะหลับแล้วเนี่ย กูขอหมัดนึงโอ้โหกูหลับอีกแล้ว <laughs> โอ้โหมันสู้ใครไม่ได้สักคนเลยว่ะทุกคนโอ้โหมันตึงโอ้โหดูตัวกูยาวเหยียดเลย <laughs> สภาพ มายกสุดท้าย สุดตัว สุดตัวมึงดู step นี่กูโชว์แล้วมากูโชว์แล้วมามึงดูการโยกการเข้าลูกน้องมึงดูไว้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 แล้วต่อยสู้แล้วต่อยมา สู้แล้วต่อยสู้แล้วต่อยไอ้ไม่ใช่โยกแล้วต่อยโยกแล้วต่อยต่อยแล้วเหนื่อย โยกแล้วต่อยโยกแล้วต่อย ต่อยแล้วเหนื่อยเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โหเหนื่อยแล้วหลับ <laughs> โอ้ย สุดจัดว่ะทุกคนแม่งสู้ใครไม่ได้เลยว่ะเฮ้ยโอ้โห รอบหน้าต้องมาแก้ตัวแล้วว่ะทุกคน แม่งดูดิแม่งสู้ใครไม่ได้เลยว่ะ มันต้องมี up skill อ่ะตอนนี้พี่มีเงินเท่าไหร่เมื่อกี้เจ็ดสิบห้าใช่ไหม เมื่อกี้เจ็ดสิบห้าตอนนี้แปดสิบห้าทุกคนโอ้โห แมตช์นี้พี่ได้มาแค่สิบบาทเองทุกคน อะไรวะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปหา อะไรดีทุกคน เดี๋ยวแป๊บนะ เนี่ยโอ้โห โอเคทุกคนคลิปนี้พี่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนมา map นักมวยเกม Roblox นะครับทุกคน map นี้พี่เล่นครั้งแรกนะครับทุกคนมาสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe คลิปนี้ด้วยแล้วกันและใครรู้เทคนิคการเล่นคลิปนี้ทุกคนฝากเม้นบอกพี่ด้วยพี่อยากเป็นโนหนึ่ง map นี้ว่ะพี่จะเป็นนักชกระดับโลกทุกคนโอ้โหแต่ตอนนี้พี่สู้ใครไม่ได้เลยโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บ